แก่นเราประสบผลสำเร็จแล้ว เราขึ้น T1แล้วครับ เดี๋ยว
โบ
โอเคโอเค
เอาฟัง
กัปตันหน่อยกัปตันหน่อย
พี่ ในฐานะทีมงานสตาฟ พี่อยากให้พี่บาส
สุดยอด
มาคุยกับเรา
มา
แล้วก็ ยังไง พี่อยากให้บาสพูดความรู้สึก นะครับสิ่งที่พี่บาสอยู่กับเรา ทั้ง T3 มา T2 และ T1 พี่อยากให้พี่บาสพูดรู้ความรู้สึกแล้วก็ บรรยากาศ
อ่ะแสดงความยินดีด้วยมา เชิญครับเชิญครับเชิญครับสั้นๆน้องสั้นๆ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 
เอาเดี๋ยว
ไม่ร้อง
เอา
ไม่ร้องพอแล้วเราพอแล้วเฮ้ย
มันพูดไม่ออก
สนุกสนุกเราสนุกแล้วทีนี้ตื้นตันใจพอแล้ว
ตกลงใครพูดเฮ้ยขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรพาขอนแก่นขึ้นT1
ทุกคนหยุดร้องพี่บาสจะร้องแทน อ้าวเดี๋ยว
ขอบคุณขอบคุณ
โอเค หลังจากนี้ อาบน้ำพักผ่อน อาบน้ำพักผ่อนนะครับ แล้ว กลับบ้านเรา พี่จัดให้
รถแห่รถแห่รถแห่
นะ
ได้
เพชรเข้ามาถือ มาเรามาถือภาพ Again again take a photo again.
พี่ทิศ ที่เป็นคนให้เป่าออกเมื่อกี้ลูกสุดท้าย
เอาเลยล่ะ
ที่ พี่ทิศก็ได้ช่วยให้มาถึง ผมก็ขอบคุณพี่ทิศมากครับที่มาส่ง ได้แค่นี้ ขอบคุณครับ
พี่ขอบคุณผู้หญิงทุกคน นะขอบคุณทุกคน พี่ พี่ลงเฟซเสมอเข้าใจไหม พวกเองลงอดเปรี้ยวไปกินหวานเลย ทุกอย่างมันคืออนาคตของพวกเอง ทุกอย่างมันคืออนาคตของพวกเอง อดเปรี้ยวไปกินหวานเชื่อคำพี่ ทำให้เต็มที่ทางลัดไม่มีเลยมีแต่ทางลุย
เอา บอกแต่น้องก็ให้ห้อง
ถ่ายรูปที่สวยสักรูปหนึ่งดีไหม
เปรี้ยวเปรี้ยว
โบโบหน่อย
โคโบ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 
ครับก็ โอ้ขอบคุณทุกคนนะที่สู้ จาก เปิดฤดูกาล16 เดือนที่แล้ว เรา ได้ที่จง ที่ระบบอะ ที่อะไรนะเตะบอล ตลอดเวลาเราที่สอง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  เรามีปัญหาที่หลายคนเจ็บเราฟอร์มตกลงแต่ ผมคิดว่า ปีนี้ เราได้ขึ้นชั้นแน่นอน เวลาเปิดฤดูกาลเราได้ขึ้นชั้นแน่นอนตัวนี้เราถึงเป้าหมายเราถึงเป้าหมาย
สุดท้าย นะพี่สรุปเลย อย่างที่พี่เคยบอก ความสำเร็จของทีม คัมเบะ โค้ชจู และกู เขาทำให้พวกเรา เขาทำให้ทีม เขาทำให้แฟนบอลขอนแก่น และที่สำคัญ เขาทำให้บรรยากาศของเรา เป็นทีมสปิริต วันที่พี่มารับงาน พี่เดินไปขอบคุณคัมเบะแล้ว พี่เห็นบรรยากาศของวันนั้นพี่นั่งกับพี่วัดว่าเรามาถูก เวลาไหม ด้วยคำว่าจรรยาบรรณของโค้ช3 เกมแรก พี่รับผิดชอบกับผลงาน เกมที่4มาเจอหนองบัวอีก พี่ไม่รู้ซ้ำว่า น้องแต่ละคนมาคิดยังไงกับพี่ พี่ไม่รู้เลยซ้ำว่าแต่ละคนมาจากไหนร้อยพ่อพันแม่ พี่มาอย่างที่พี่บอก แต่ พี่ก็นั่นแหละประคับประคองให้มันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ วันนี้ประสบความสำเร็จพี่ต้องยก เครดิต ให้กับคัมเบก ให้กับทีมงาน ให้กับน้องๆทุกคน พี่วัด พี่แมน แค่ 11 เกม มาอยู่กับเราแค่1 เดือน 14 วัน นะครับ ท้ายสุด พี่ยินดีกับพวกเราทุกคนแม้กระทั่งแบงค์ แม้กระทั่งทุกคน ที่เป็นโปรไฟล์ของตัวเอง นะครับ ส่วนเรื่องการทำงานของอนาคต ว่ากัน พี่ ให้โค้ชที่มืออาชีพมาทำและถ้าพี่ มีคน ทักหาหรืออะไรนะหา พี่จะบอกว่า นี่คือโปรไฟล์ของน้องทุกคน อย่างเนอร์ อย่างโชคอย่างโอ๊ตพี่ก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่คือเด็ก คนที่ตั้งใจซ้อมคนที่มุ่งมั่นคนที่ขยันและตอบโจทย์ปรัชญาการงานของโค้ชแต่ละคน มันก็จะได้ ฝากไว้น้องทุกคนนะครับ วันนี้พี่ยกเครดิตให้กับคัมเบก และทีมงาน นะครับ พี่ขอบคุณน้องทุกคนมากๆไปน้อง
เฮ้ยเดี๋ยว